รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษาวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษ โรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลา สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษา มหาสารคามเขต 2 ครั้งที่ 1 ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2566 ถึงวันที่ 31 มีนาคม 2567 ข้อมูลทั่วไปของโรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลา ก่อตั้งเมื่อวันที่ 16 เมษายน 2478 ถึงปัจจุบันอายุสถานศึกษารวม 89 ปี ปีการศึกษา 2566 เปิดสอนระดับอนุบาล 1 ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 จำนวนนักเรียนทั้งหมด 173 คน มีข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งหมด 19 คน ตำแหน่งครูวิทยาฐานะครูชำนาญการพิเศษจำนวน 4 คน ครูชำนาญการจำนวน 2 คน ครูคศ1จำนวน 2 คน ครูผู้ช่วยจำนวน 7 คน ครูธุรการ 1 คน และนักการภารโรง 2 คน ส่วนที่ 1 ข้อมูลของผู้รับการประเมิน นายอิทธิพงศ์ เสนาโนฤทธิ์ ตำแหน่งผู้อำนวยการโรงเรียนวิทยาฐานะชำนาญการพิเศษโรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลา ส่วนที่ 2 ข้อมูลการปฏิบัติหน้าที่ 1. ด้านการบริหารวิชาการ และความเป็นผู้นำทางวิชาการ 1.1 การวางแผนพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียน ดำเนินการพัฒนามาตรฐานการเรียนรู้ของผู้เรียนที่สอดคล้องกับนโยบายทุกระดับครอบคลุมภารกิจหลักของสถานศึกษา โดยการบริหารงานด้วยแนวคิดของวงจรคุณภาพ PDCA เพื่อส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 1.2 การจัดทำและพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาให้มีความทันสมัยสอดคล้องกับความต้องการของผู้เรียนและท้องถิ่นผู้บริหารสถานศึกษา และครูแต่ละกลุ่มสาระการเรียนรู้ มีการนำหลักสูตรสถานศึกษาไปปฏิบัติจริงในการจัดการเรียนรู้ 1.3 การพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญมีการทำแผน การจัดการเรียนรู้ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้วัด และประเมินผลตามแผนพัฒนากระบวนการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ 1.4 การส่งเสริมสนับสนุนการพัฒนา หรือการนำสื่อนวัตกรรม และเทคโนโลยีทางการศึกษา มาใช้ในการจัดการเรียนรู้ ตรงตามหลักสูตรสถานศึกษาและส่งเสริมทักษะการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 1.5 การนิเทศกำกับติดตามประเมินผลการจัดการเรียนรู้ของครูในสถานศึกษา และมีการประกันคุณภาพการศึกษาภายในสถานศึกษาตลอดจนดำเนินการพัฒนาคุณภาพผู้เรียนตามมาตรฐานการศึกษาบรรลุตามเป้าหมายของสถานศึกษา 1.6 การศึกษาวิเคราะห์เพื่อแก้ปัญหาและพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา ดำเนินการ ขับเคลื่อนกระบวนการ PLC เพื่อแก้ปัญหา การจัดการเรียนรู้โดยใช้แนวคิดของวงจรคุณภาพ PDCA พัฒนาครู เพื่อยกระดับคุณภาพการศึกษาสู่การเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 2. ด้านการบริหารจัดการสถานศึกษา 2.1 การบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับ นโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี โรงเรียนมีการบริหารจัดการทั้ง 4 ฝ่าย ได้แก่กลุ่มบริหารวิชาการกลุ่มบริหารแผนงาน และงบประมาณกลุ่มบริหารงานบุคคล และกลุ่มบริหารทั่วไป 2.2 การบริหารกิจการผู้เรียน และการส่งเสริมพัฒนาผู้เรียน ดำเนินการพัฒนาระบบบริหารกิจการนักเรียน และส่งเสริมพัฒนานักเรียน โดยมีสารสนเทศเพื่อการตัดสินใจ มีระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนบริหารจัดการได้อย่าง มีประสิทธิภาพและประสิทธิผล 2.3 การจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ดำเนินการบริหารจัดการสถานศึกษาให้เป็นไปตามกฎหมายระเบียบข้อบังคับนโยบาย และตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ครูดำเนินการดูแลช่วยเหลือนักเรียนอย่างมีคุณภาพนักเรียนได้รับการดูแลช่วยเหลือส่งเสริมคุณลักษณะของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 3. ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์และนวัตกรรม 3.1 การกำหนดนโยบายกลยุทธ์การใช้เครื่องมือ หรือนวัตกรรมทางการบริหาร มีการจัดทำแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษา 5 ปี และจัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีและมีการปฏิบัติงานตามแผนปฏิบัติการที่ได้วางไว้ โดยคำนึงถึงประโยชน์และความคุ้มค่า และมีการนำไปปฏิบัติจริง เพื่อให้บรรลุผลตามเป้าหมาย 3.2 การบริหารการเปลี่ยนแปลง และนวัตกรรมในสถานศึกษาเพื่อพัฒนาสถานศึกษา ดำเนินการกำหนดกลยุทธ์จัดทำสารสนเทศ และแผนปฏิบัติการเพื่อการบริหารให้เหมาะสม ตามบริบทของโรงเรียน 4. ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย 4.1 การสร้างและพัฒนาเครือข่ายเพื่อพัฒนาการเรียนรู้และ 4.2 การจัดระบบการให้บริการในสถานศึกษา โรงเรียนมีเครือข่ายความร่วมมือ และผู้ที่เกี่ยวข้องอย่างสร้างสรรค์กับผู้เรียน ครูคณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ปกครองผู้ที่เกี่ยวข้องชุมชนและเครือข่าย เพื่อพัฒนาการเรียนรู้ เสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมช่วยเหลือ และพัฒนาคุณลักษณะอันพึงประสงค์ของผู้เรียน ส่งเสริมการเรียนรู้ของผู้เรียนในศตวรรษที่ 21 เครือข่ายในการพัฒนาคุณภาพการศึกษา ประกอบด้วย โรงเรียนในกลุ่มเครือข่าย ทั้งหมด 13 โรงเรียน 5. ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ปฏิบัติหน้าที่ประธานกลุ่มเครือข่ายพัฒนาคุณภาพการศึกษาที่ 6 สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษามหาสารคามเขต ส่วนที่ 3 การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรมและจรรยาบรรณวิชาชีพ 1. ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ และการปกครองระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข 2. มีความซื่อสัตย์สุจริต มีจิตสำนึกที่ดีมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และต่อผู้เกี่ยวข้องในฐานะข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 3. มีความกล้าคิดกล้าตัดสินใจกล้าแสดงออก และกระทำในสิ่งที่ถูกต้องชอบธรรม รวมทั้งไม่ยอมทำในสิ่งที่ไม่เหมาะสมเพื่อรักษาประโยชน์ส่วนรวม 4. มีจิตอาสาจิตสาธารณะมุ่งประโยชน์ส่วนรวม โดยไม่คำนึงถึงประโยชน์ส่วนตนหรือพวกพ้อง ปฏิบัติหน้าที่โดยคำนึงถึงประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลักมีจิตอาสาจิตสาธารณะ มีความเสียสละปฏิบัติหน้าที่เต็มกำลังเต็มความสามารถอุทิศตนเพื่อประโยชน์ส่วนรวม 5. มุ่งผลสัมฤทธิ์ของงานมุ่งมั่นในการปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ โดยคำนึงถึงคุณภาพการศึกษาเป็นสำคัญ ส่งผลให้ครูนักเรียนโรงเรียนได้รับรางวัลเช่นรางวัลห้องเรียนคุณภาพ และผลการแข่งขันศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับเขตพื้นที่ ครั้งที่ 71 ปีการศึกษา 2566 ณ อำเภอวาปีปทุม เหรียญทองจำนวน 12 รายการเหรียญเงินจำนวน 5 รายการเหรียญทองแดงจำนวน 1 รายการ และได้รับเกียรติบัตรเข้าร่วมจำนวน 1 รายการรวมทั้งหมด 19 รายการ 6. ปฏิบัติหน้าที่อย่างเป็นธรรม และไม่เลือกปฏิบัติปราศจากอคติ และให้บริการผู้เรียนและผู้รับบริการโดยไม่เลือกปฏิบัติ 7. ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดีและรักษาภาพลักษณ์ของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษา 8. เคารพศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์คำนึงถึงสิทธิเด็ก และยอมรับความแตกต่างของบุคคลดูแลเอาใจใส่ ช่วยเหลือผู้เรียนและผู้รับบริการเต็มความสามารถ 9. ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณวิชาชีพด้วยความศรัทธาในวิชาชีพเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้เรียน และผู้รับบริการเช่นการดูแลเอาใจใส่ และช่วยเหลือนักเรียนอย่างเป็นกัลยาณมิตร เต็มกำลังความรู้ความสามารถอย่างเท่าเทียมกัน 10. มีวินัยและการรักษาวินัยปฏิบัติตามกฎกติกามารยาทขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม ข้าพเจ้านายอิทธิพงษ์เสนาโนฤทธิ์ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนม่วงท่าพลับพลาขอขอบคุณ คณะกรรมการประเมินผู้ทรงคุณวุฒิทุกท่านขอบคุณครับ